นี่จ้าดอกนี้ วันนี้แดดดีมากเลยจ้ะแต่ว่าหนาวหนาว ประมาณสิบองศาจ้ะสวยๆว้าวสวยมากเลยจ้านี่ยังอ่อนๆ นี่อ่อนๆเลยจ้า เนาะ เป็นสองดอก ใส่ตะกร้า โอ้โหสวยๆเลยจ้าวันนี้ โอ้ นู่นจ้า วันนี้เห็ดปีกนกหรือเห็ดกวางเนาะโหเรียงรายกัน เยอะมากเลยจ้ะ นี่เรามาเลือกเอาดอกอ่อนๆเนาะ นี่ โอ้นี่จ้า อันนี้เห็ดปีกนก หรือว่าเห็ด เห็ดกวางเนาะสวยๆเลยจ้า เนาะวันนี้เต็มป่าเลยจ้ามีแต่เห็ด ชนิดนี้เลยเดี๋ยวเดี๋ยวปาดดูข้างในเนาะ โอ้ใช้ได้อยู่จ้า นี่เอาไปผัดใส่เนยเนาะ ผัดกะเพราก็อร่อยจ้าเดี๋ยวเราใส่ ตะกร้า จ้า ทางนี้จ้า โอ้ เยอะจริงๆจ้ะเดี๋ยวเรามาเลือกเอาดอกอ่อนๆเนาะตรงนู้นเสียดายมากเลยจ้ะแก่แล้วนี่ดอกนี้นะยังใช้ได้อ่อนๆจ้า นี่ตัด นี่ ยังอ่อนๆจ้า นี่ดูดอกนี้ อันนี้คือแก่แล้วจ้ะ เนาะ เสียดายมาก อันนี้ก็บานดอกใหญ่มากเลยด้วยจ้ะ แต่ว่าแก่แล้ว เราไปเลือกดอกเล็กๆอ่อนๆ มีตัวเลือกเยอะจ้าวันนี้สวยๆจ้า วันนี้เห็ดกวางหรือเห็ดปีกนกเต็มป่าเลยจ้าป่าประเทศเยอรมันเขตซักเซนเนาะ ทางนู้นจ้าโอ้โห นี่ แบบนี้เลยจ้า นู่นอีกไกลๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเรามาดูดอกไหนที่ ยังอ่อนๆเนาะ โอ้อันนี้คิดว่าแก่แล้วค่ะดู นี่ เราไปเลือกดอกอ่อนๆจ้าอันนี้เก็บไว้ให้หมูป่ากิน โอ้ตรงนี้ก็สวยๆจ้ะ นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บตรงนี้จ้ากำลังอ่อนๆนี่ จะมาเอาดอกนี้ก่อน เดี๋ยวดู โอ้ สวยมากเลยจ้า โอ้ อ่อนๆแต่ว่าไม่รอดนะจ๊ะนี่ มีหนอนอยู่ข้างใน เก็บ ดูดอกนี้ จะใช้ได้อยู่จ้า สวยๆเลยจ้า โห เดี๋ยว ใส่ตะกร้าน้อยของเรา ไปต่อจ้า โอ้โหเต็มเลยจ้าทางนี้ สวัสดีจ้าวันนี้ก็มาเจอกันกับ NattyThiem อีกตามเคยจ้าเข้าป่าหาเห็ดป่าประเทศเยอรมันจ้าวันนี้พามาเก็บ เห็ดปีกนก <laughs> เห็ดปีกเห็ดปีกนกจ้าหรือว่าเห็ดกวางเนาะเต็มป่าเลยจ้าป่านี้เป็นดงเห็ดปีกนกนะใครชอบก็ มาเก็บได้จากเขตซักเซนเนาะบัสมุสเกาจ้า เอาไปผัดเนยเนาะก็อร่อยมากๆเลยจ้า โอ้นี่จ้ะ ใหญ่ๆ นี่ อืมมาดูตรงนี้กันจ้า เรียงรายกันเป็นแถวเลย สวยมากๆเลยจ้ะ นี่จ้า โอ้ อันนี้แก่แล้วจ้ะดอกใหญ่มาก มาดูดอกนี้ อู้ โดนเจาะจ้าแก่แล้วทิ้งไว้นี่ โอ้สวยมากเลยจ้าใหญ่ นี่จ้า โอ้ตัดก่อน อันนี้ดอกกำลังอ่อนๆจ้า แต่อันนี้บานแก่แล้วเนาะนี่จ้าเราเก็บไว้ตรงนี้ เอาแต่ดอกอ่อนๆจ้าไปผัด นี่ อันนี้แก่แล้วจ้ะ โอ้ดู ไปกันต่อจ้ะ โอ้มาดูทางนี้อีกจ้า เดี๋ยวเราเลือกเอาดอกอ่อนๆ นี่จ้ะ ตรงนี้แก่แล้ว เดี๋ยวเอาดอกนี้ นี่จ้า โอ้ แก่แล้วจ้ะ เดี๋ยวเราปาดดู ฮ่อ ไม่รอดจ้า เก็บไว้นี่ โอ้ย อันนี้ก็บานแล้วจ้ะ เราไปดูดอกตรงนู้นจ้ะ โอ้ อุ้ย ไม่รอดจ้า ดอกอ่อน โห ตรงนี้ ไม่เหลือแล้วจ้า สวยๆ แต่ว่าข้างในมีหนอนจ้า ต้องเลือกดูดีๆเนาะ นี่จ้า ดอกนี้ วันนี้แดดดีมากเลยจ้า แต่ว่าหนาว หนาว ประมาณสิบองศาจ้ะ นี่ อันนี้ อันนี้แก่แล้วดูค่ะ แก่แล้ว เรามาดูดอกนี้จ้ะ โอ้โห สวยๆเลย ว้าว สวยมากเลยจ้า นี้ยังอ่อนๆ นี่ อ๋อ นี่จ้า ดอกอ่อน นี่ อ่อนๆเลยจ้า สวยมาก นี่ เนาะ เพิ่มสองดอกจ้ะ ใส่ตะกร้า โอ้โห สวยๆเลยจ้าวันนี้ นี่จ้า วันนี้นัตตี้ก็ได้เห็ด เห็ดปีกนกพอแล้วจ้า เต็มตะกร้าเนาะ ยังเหลือเต็มเลยจ้า ใครอยากได้มาเก็บเอานะจ๊ะ ในป่าเต็มเยอะมากๆจ้าป่าเยอรมัน วันนี้ต้องขอขอบคุณทุกคนที่กดติดตามเป็นกำลังใจให้นัตตี้ค่ะ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อไม่ให้พลาดชมคลิปดีๆต่อไปจ้า วันนี้กลับบ้านกันจ้า บ๊ายบาย จุ๊ซี่ สวัสดีค่ะ